สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 7 เมษายน 2564 ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว เช้านี้ผมยังคงออกมา เดินวิ่งหมุนออกกำลังกาย เพื่อสร้างนิสัย ขยับกาย ขยับชีวีนะครับ ได้ขยับไปขยับมาก็ไปเห็นเพื่อนร่วมคอนโดที่ผมอยู่เนี่ยลุมพินีปาร์คเนี่ย มีหลายอาชีพที่เขาทำงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีคนออกกำลังกายนะครับเนี่ยดู ก็มีคนเดินออกกำลังกาย แล้วตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่อากาศลมเย็นสบายดีมากเลย ผมเลยมีความรู้สึกว่าประทับใจว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขา ทำงานของเขาอยู่ เจ้าหน้าที่เปลี่ยนเสื้อ แล้วก็ ทำความสะอาด เห็นไหมครับให้ดูเนี่ยแอบถ่ายข้างหลังเขา แล้วก็ทางลุมพินีปาร์คเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนชุดเป็นเสื้อสีสวยๆ7 วันให้ พวกแม่บ้านทั้งหลายเนี่ย ใส่เสื้อสีสวยๆเป็นการกระตุ้น บรรยากาศ ความสุขในช่วง สงกรานต์ปีใหม่แต่ขณะเดียวกันก็ ภัยโควิดก็ลามระบาด แต่ที่ผมรู้สึกอยากจะอัดคลิปนี้ไว้ก็คือผมไปเห็นรูป พ่อที่ ดูแลลูกนะครับเมื่อกี้เห็นขึ้น รถไปขับรถแล้วก็ไปส่งลูกเรียน ผมเกิดความรู้สึกว่าในทางพุทธศาสนาเราเนี่ย ก็ถือว่ามีขั้นตอนมีบันไดให้ มนุษย์เราได้ฝึกความรับผิดชอบ จากผมเองซึ่งเป็นลูกคนที่9ในครอบครัวเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้ฝึกความรับผิดชอบอะไรเลย นะก็พึ่งพาพี่น้องเขาเติบโตขึ้นมา มีคนทำอาหารให้กินมีคนพับเสื้อผ้าให้มีคนซักเสื้อผ้า พ่อแม่ก็ลำบากไปเพราะฉะนั้นในตอนเด็กเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ เรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบ ผมไม่ได้เกิดมาเป็น พี่ชายคนโตหรือว่าเป็นพี่สาวคนโต ก็เลยไม่ได้ถูกฝึกฝนให้ เรียนรู้ว่าความรับผิดชอบเป็นอย่างไรนะ พอโตขึ้นแล้วเนี่ยผมก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยไปเรียนรู้เรื่อง สังคมมีปัญหาก็เกิดพลังเกิดความรู้สึก อยากจะไป ศึกษาเรื่องอื่นๆด้วย ไปถึงปัญหาสังคมนะครับแล้วก็ไปถึง พุทธศาสนาไปถึงเรื่อง การหลุดพ้น มันมีแต่เรื่องความคิดเห็นโดยส่วนตัวคนเดียวนะครับอันนี้ผมวิเคราะห์ย้อนหลังไปนะครับ ทำให้มันได้คิดว่า ผมเนี่ยสามารถที่จะ คิดตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปบวช โดยหวังว่าตัวเองเนี่ยจะบรรลุ ธรรมอะไรสักขั้นหนึ่งแล้วก็จะพ้นทุกข์ตามคำโฆษณาของ พุทธเถรวาทในเมืองไทย แต่ผมลืมคิดไปว่า แล้วคนที่บ่มเพาะผม สร้างผมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่ลำบาก กว่าจะอบรมบ่มผมขึ้นมาจนมีอายุ 20 กว่าไปเรียนจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรียนปริญญาโทเนี่ย เขาจะคิดยังไงเนี่ยผมไม่สนใจเลยนะ เลยผมก็มีวิธีคิดที่จะตัดรอบเข้าไปเลยว่าอ๋อมันก็เป็นเพียงวิธีคิดของเขาแหละ นะครับ อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามาเป็น ความรู้สึกย้อนแย้งขัด กันในทีหลังว่า ถ้าในอนาคตเนี่ยผมจะไม่กล้าชวนคนมาบวชโดยที่เขาไม่ได้ ผ่านการฝึกฝนทางด้านการใช้ชีวิตมาก่อนนะครับ ผมยังรู้สึกว่าขั้นตอนการปฏิบัติในพุทธศาสนาด้วยการถือศีลห้ามี ชีวิตครอบครัว สรรหาคนที่เราจะร่วม เป็นคู่ชีวิต มีลูกมีขั้นตอนนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นลำดับเป็นการฝึกความรับผิดชอบอย่างเป็นขั้นตอนเนี่ยผมรู้สึกว่าเนี้ยมันปลอดภัยกว่า ถ้าว่าผมเป็น คนหนุ่มคนสาวเอาแต่ใจตัวเองแล้วผมไปบวชเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเหมือนอย่างเช่นที่สังคมไทยไม่ได้คัดเลือกคนหนุ่มคนสาวเข้ามาบวชแล้วสุดท้ายเข้ามาบวชแล้วก็มาทำผิดศีลผิดธรรมกินเหล้าสูบบุหรี่ ทำเรื่องไม่ดีไม่ร้ายสุดท้ายก็ต้องถูกจับสึกไปมากมาย แต่จุดที่วันนี้ผมอยากจะมาพูดเนี่ยก็คือพูดในจุดที่ว่า คนที่กำลังรับผิดชอบให้ผมเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ทุกวันผมเดินออกไปก็จะมีพนักงานแม่บ้านเนี่ยกวาดถูถนน กวาดถูเส้นทาง เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องรถเนี่ยเขาก็จะมา คอยขยับเขยื้อนเข็นรถ บริการคนเหล่านี้เขาต้องมาทำทุกวันนะครับ แล้วผมเป็นใครผมก็ ไม่ได้ทำอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับผมก็ เป็นคนที่เป็นคนนักคิดนักเขียนไปเรื่อยๆนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่รู้เอาเปรียบใครอยู่หรือเปล่าเขาไม่รู้นะ อยากจะมาบันทึกไว้เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกับคนที่ ตอนนี้มีโอกาสมีช่องทางสบายๆแล้วนะครับ ลองฝึกกล้าที่จะรับผิดชอบอะไรบ้างเหมือนอย่างที่ผมตอนนี้มาผลักดันกลุ่มโสดาโพธิสัตว์ผมเริ่มรู้สึกว่าต้องเริ่มมีความรับผิดชอบ ต้องคิดต้องรับผิดชอบต้องดูแลคน ต้องประสานงานอย่างต่อเนื่องนะครับข้อสำคัญคืออย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่นึกจะทำก็ทำนึกจะหยุดก็หยุดนะ อันนี้ มันจะสั่งสมอุปนิสัยสั่งสมวิบากกรรมที่ดีนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันเป็นจุดที่เราจะ เอาติดตัวข้ามชาติไปได้นะครับ ถ้าลำพัง อย่างวันก่อนผมเห็นพี่สาวผมเนี่ยคนหนึ่งก็ทุกวันนี้ก็อายุมากแล้วมากกว่าผมอีก2 ปีก็68แล้วไม่อยากจะทำอะไรละ อยากจะนั่งเฉยๆ ลูกเอ่ยสามีเอ่ยก็บอกว่า สมองเริ่มไม่จำอะไรละ ผมก็เลยไปขู่แกว่าเนี่ย ถ้าว่า ไม่คิดจะทำอะไรเลยแต่บัดนี้นะ มีเพียงทำลายสุขภาพที่จะทำให้ ตายเร็วแล้วเนี่ยชาติหน้าเกิดขึ้นมาก็เป็นโรคเอ๋อด้วยเพราะว่า ทำลายความสามารถของสมองตัวเองทั้งที่ความจริงก็ยังเดินเหินได้ แต่ขี้เกียจละไม่อยากรับรู้อะไรละไม่อยากสนใจอะไรละแม้แต่จะออกกำลังกายก็ไม่อยากจะออกกำลังกายนะครับ ผมก็เลยขู่แกไปว่าอ๋อเหรอไม่รู้ว่าจะได้ผลอะไรสักขนาดไหนนะครับ งั้นวันนี้ที่ผมลงมาออกกำลังกายลงมาเดิน ลงมาเห็นชีวิตของคนอื่นไม่ใช่อยู่แต่ในภพของตัวเองเนี่ย ก็เพราะว่ามีเพื่อนที่เขาออกกำลังกายเพื่อนที่ก็กระตุ้นให้ผมเนี่ยเห็นความสำคัญ ผมมาเดินผมก็เกิดไอเดียว่ามาเห็นคนอื่นเขาลำบากเขา ใช้ชีวิตอย่าง มีความรับผิดชอบเนี่ยดูเจ้าหน้าที่คนนี้เห็นไหมเขาก็ต้องออกมาคอยดูแลคนอื่นนะ ใครจะขับรถขับไปที่ไหนเนี่ยเขาต้องคอยมาเข็นมาดูแลให้เขาชื่นชมเขาหน่อย <laughs> นะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เราก็จะได้เรียนแบบนะเราก็จะได้เอาตัวอย่างจิตสำนึกของเขาเนี่ยไปใช้ นะครับ ซึ่งในช่วงวัย60ขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้านั่งเฉยๆนี่ก็ sitting killing เลย นะฆ่าตัวตายผ่อนส่ง พอนั่งไปแล้วเงินก็มีอยู่ในกระเป๋าแล้วก็ไปซื้ออะไรมากินกินเข้าไปก็อุดตัน เส้นเลือดอุดตันหลอดเลือดอุดตัน แล้วก็ไปโทษเชื้อโควิดความจริงถ้าสื่อสุขภาพเราดีร่างกายเราแข็งแรงการไหลเวียนโลหิตดี เชื้อโควิดเข้ามาล้านตัวก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าเรามีการไหลเวียนโลหิตที่ดี เรามีการขับถ่ายที่ดี โควิดมันบ่มเพาะมันเกิดอะไรไม่ได้นะครับ นั้นก็อยากจะบันทึกคลิปนี้ไว้สัก10 นาทีเพื่อให้ เป็นมุมมองว่าศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้คนมีความรับผิดชอบ ไม่ใช่ว่าอ้างแต่คำว่า โอ้อยากจะบรรลุธรรมเพราะฉะนั้นทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับ ไม่ใช่ ศาสนาพุทธไม่ได้สอนแค่หยาบๆขนาดนั้นนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ มีฝึกฝนความรับผิดชอบมามากมายแล้วนะท่าน ดูภายนอกก็เหมือนกับว่าท่านจะทิ้งครอบครัวไปแต่ท่านไปสร้างครอบครัวใหญ่ แล้วก็มีความรับผิดชอบอย่าง ใหญ่โตมากนะครับแม้ว่าเพราะฉะนั้นไม่ว่า เราจะเริ่มต้นจากหนุ่มสาวเราก็ ใจก็กล้าเลยนะครับ แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็รับผิดชอบครอบครัวขอให้มีผัวเดียวเมียเดียว ดูแลลูกให้เติบโตและพออายุมากขึ้นแล้ว ถ้ามันมีสถานะดีมีเงินเยอะแล้วก็อย่าอยู่แต่ในบ้านนะออกมาทำงานจิตอาสาออกมาช่วยเหลือสังคม ออกมารับภาระเมื่อมากขึ้นไม่ใช่ว่าโอ๊ยพอได้รวยแล้ว เลิกแล้วไม่อยากทำอะไรเหมือนกับที่ผมรู้สึกว่า คนในระดับผมอายุ60กว่าแล้วเนี่ย ถ้าว่าเป็นคนที่เคยขยันมาก่อนคนที่เคยทำอะไรมาก่อนเนี่ย ก็มีเงินละมีความสามารถละมีบ้านละ มันก็แทบจะหมดความกระตือรือร้นหมดความอยากนะครับ แต่ผมอยากจะกระตุ้นว่าเพื่อนเอ๋ย ท่านทั้งหลายเอ๋ย ออกมาทำงานจิตอาสากับผมเถอะนะครับ มันจะต่ออายุเราไปได้อย่างน้อยอีก 10 ปีทีเดียว เหมือนกับที่ผมทุกวันนี้ผมก็เริ่มมีงานมีภาระ มีความรับผิดชอบที่ต้องติดต่อประสานงานจัดค่ายอบรม ดูแลคนมันเริ่มมีเรื่องสนุกนะครับ ผมก็ทำแบบเล่นๆ ไม่ได้ทำแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ เหมือนสมัยที่เป็นหนุ่มๆออกบวชโอ้โห เดินทางตั้งกลุ่มตั้ง องค์กรต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็ทำแค่ทำเล่นๆ ทำเล่นๆแล้วก็ไม่ไปถือสาไม่ไปคิดลบ ระวังเรื่องปาก ฝึกการชื่นชมมองบวก มันก็ได้ฝึกทั้งตัวเองด้วยขณะเดียวกันก็ได้เชื่อมโยงสัมพันธ์กับคนอื่น สั่งสมความสามารถเหล่านี้ไป มันจะติดตัวข้ามชาติ ซึ่งอันนี้ผมเชื่อเรื่องกรรมวิบากนะครับ ความสามารถของผมทั้งในการลดละกิเลสเชิงลึก ทั้งในการเชื่อมโยงกับคนอื่นเชิงกว้าง ลึกและกว้างสองส่วนนี้มันก็จะเป็นภาวะที่เรา ค้นหาจุดสมดุลของเรา แล้วก็สามารถที่จะ สังเคราะห์ลงเป็นบุคลิกเป็น อัตลักษณ์ของผม ผมนึกถึงตัวเองเด็กๆสมัยเด็ก ผมเป็นเด็กที่น่ารัก ยิ้ม และค่อนข้างจะนิ่งนะ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่อยู่ๆผมได้มา มันเป็นเรื่องที่ ผมสั่งสมมาข้ามชาติ แล้วผมยังรู้จักการทบทวน รู้จักการแยกแยะ แล้วก็ สรุปตัดสินว่าจะเดินไปข้างหน้าอย่างไร ผมถึงมีวันนี้ ผมอยากจะฝากคลิปนี้ไว้เพื่อให้ท่านทั้งหลายเนี่ย ไปทบทวนตัวเองนะครับ ว่าท่าน ทุกวันนี้ทิ้งภาระความรับผิดชอบให้ใครหรือเปล่า ให้เมียให้ลูก ให้พี่ให้น้องมากไปหรือเปล่า ท่านย้อนกลับไปไหมเหมือนอย่างที่ผมดูนี้ย้อนกลับไปสร้างความสัมพันธ์กับพี่น้อง แม้ว่าจะไม่ได้ตาม ความตั้งใจของเรา แต่เราต้องเป็นผู้เสียสละเงียบๆยิ้มๆเป็นผู้ให้มากกว่าคนอื่นนะครับ หวังใจว่าคลิป เล็กๆนี้10 นาทีนิดหน่อย จะเป็นตัวกระตุ้นให้ท่านออกมาออกกำลังกาย ฝึกความรับผิดชอบ เชื่อมโยงกับคนอื่น เป็นจิตอาสา สวัสดีครับ